การ เปลี่ยนแปลงนะครับของ Shinja เนี่ย ผมต้องบอกอย่างเดียวนะว่า เป็นเหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์มากผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นไปตามเป้า แต่ผมบอกเลยว่า ครั้งนี้ตื่นเต้นมากๆเลยและผมก็ต้องนั่งลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าสถานการณ์ ของ Shinja เป็นยังไงกันแน่เดี๋ยวเราไปรับชมในตัว
คือ COIN New Moon
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของ Shinja กันนะครับหรือ Shinobi นะครับตัวนี้เป็นเหรียญที่ทุกคนผิดหวังมากที่สุด ผมบอกเลยนะส่วนตัวผมผิดหวังแต่ผมยังคาดหวังในระยะยาวนะครับที่จะเติบโตถึง 1,000% ทำไมผมยังเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วผมยัง มั่นใจนะครับว่า Shinja เนี่ยไปได้แน่นอนถึงแม้ตอนนี้นะครับทุกคนจะหมดหวังแล้ว ด้วย คำพูดของเดฟเองนะครับซึ่งเป็นคนที่ดูแลโปรเจกต์เนี่ยได้พูดถึงวาฬ50ตัวนะครับทำการแอบเทขายกันนะครับจนราคาเละเนี่ยนะครับผมไม่ขอเจาะประเด็นนั้นละกันส่วนตัวผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เรื่องของวาฬเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลละกัน นะครับเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเขาอยากจะทำอะไรอยากจะขายอะไรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของทางเหรียญตัวโปรเจกต์เขาเองด้วยนะครับที่ ทำไมนะครับที่ทำเหรียญออกมาแล้วก็ไว้ใจขนาดนั้นผมจะไม่พูดตรงนั้นนะครับไม่พูดประเด็นนี้นะครับว่าเป็นความผิดพลาดของทีมงานและก็ทางคนที่เป็น คนครอบครองนะครับกระเป๋า50กระเป๋านั่นเองนะครับผมไม่ขอเจาะประเด็นนั้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ Gate.io นะครับเลื่อนจาก14และการเลื่อนครั้งนี้ก็เป็นไปได้อย่างไม่มีกำหนดนะครับฉะนั้นเขาบอกนะครับเขาว่าจะนัด ไลฟ์สดนะครับ ในเรื่องของกระดาน Exchange นะครับเขาจะมีการกำหนดอาจจะเป็น22นะครับ28หรือวันที่7มีนาอีกทีนะครับแล้วก็เขาก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ Gate.io เนี่ยจะเข้าวันที่เท่าไหร่นะครับดังนั้นคนหลายคนก็ถามมากเลยบอกว่า Gate.io มันต้อง08ตัวจริงเหรอ นะครับ แล้วก็ Gate.io เนี่ย มันพอเวลาเข้าเนี่ยมันนับเป็น 100M ได้หรือเปล่านะครับ ผมยืนยันคำเดิมนะครับใน Gate.io ยังไง ถ้าเกิดผ่านตามเงื่อนไขตามข้อกำหนดแล้วจริงๆคือต้อง08ตัวนะครับผมยังไม่เห็นใน Gate.io ที่เป็นเหรียญมีมหรือเหรียญกาวหรือเหรียญDeFi หรือเหรียญไหนนะครับที่เกิน08ตัวแล้วจะอยู่รอดบนกระดานแบบครบทุกฟังก์ชันนะครับ ผมเคย ซื้อเหรียญนะครับหลายเหรียญเลยนะครับเสร็จแล้วปัญหาก็คือว่าพอมันออกจากกระดานนะครับคือไม่ได้ออกจากกระดานมันเป็นสถานะที่ กระเป๋าเงินสตางค์ของเรานะครับมันไม่สามารถคำนวณได้ คือเหมือนกับ ตั้งแบ็คลิสต์ไว้แล้วว่า เฮ้ยถ้าเกิดเกิน08ตัวออกนอกกระดานนะครับฉะนั้นมันก็ทำเตือนไว้แล้วนะครับไม่เชื่อไปดูลูฟี่ได้ นะครับผมเล่นลูฟี่ซื้อไว้ต้อง200กว่าดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ซื้อไว้นะครับแล้วปรากฏว่าลูฟี่เนี่ย หลุดไป09ตัวนะครับเงินใน wallet ของผมอ่ะ หายหมดเลย ผมต้องพูดอย่างนี้นะว่าหายหมดเลยนะครับแต่ว่าจำนวนเหรียญน่ะถ้าเกิดเข้าไปดู ในตัวของการ list เนี่ยนะครับในตัวของการซื้อขายเนี่ยผมยังไม่หายนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าลูฟี่พอเข้ามาในกระดานของ Gate.io มันไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขของมันนะครับเงื่อนไขของกระดานเพราะกระดานทุกกระดานมันมีความเข้มงวดนะครับและเงื่อนไขของมันด้วย ฉะนั้น ถ้าถามว่า0 13ตัวเนี่ยเข้ากระดาน Gate.io ได้ไหมนะครับผมบอกเลยว่าได้ นะครับแต่ปัญหาก็คือว่าเข้าไปได้เนี่ย0 13ตัวมันจะเป็นตัววัดอะไร มันจะเป็นตัววัด Market Cap อย่างแรกนะ Market Cap นะครับยอดการ ซื้อขายเนี่ย นะครับโดยรวมเนี่ย มันจะเป็นตัววัดการเติบโตของเหรียญ ฉะนั้นเมื่อเหรียญเนี่ยมันมีจำนวน ระดับหนึ่งแล้วอะนะครับ หรือศูนย์หายไปแล้วอ่ะมันก็จะวัดการเติบโตและจำนวนเงินของโปรเจกต์เหมือนกันนะครับว่ามีเงินหมุนเวียนเข้ามาในระบบ เท่าไหร่ เอาแหละนะครับอันนี้คือปัญหาหลักเลยถ้าเกิดจะเข้า Gate.io จริงๆอย่างน้อยต้อง0 10ตัวนะครับ ที่จะเข้าไปได้แล้วอยู่ยงคงกระพันได้เดือนหนึ่ง นะมันเป็นข้อกำหนดของแต่ละเหรียญด้วย รวมถึงถ้า Shinobi จะเข้า Gate.io จริงนะครับเขาต้องมีเงินเยอะพอ การจะเข้าแต่ละกระดานผมเน้นย้ำนะครับว่าอันนี้ผมได้ความรู้จากทีมงานที่พัฒนาพวกโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำจริงๆว่าถ้าเกิดจะเข้ากระดานไหนนะครับมันต้องมีค่าแตะเจี๊ยะ นะครับเหมือนคุณไปขายของ ไอ ในตลาดสดอ่ะคุณก็ต้องเสียค่าที่นะครับค่าเช่าแผงค่าอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดมันเป็นกระดาน Exchange อ่ะแล้วเหรียญเข้าไปในกระดานนั้นมันต้องใช้เงินเยอะนะครับ ดังนั้น ถ้าจะเข้า Gate.io เนี่ย ผมบอกเลยว่าทำไมสูงต้องลดนะครับพอ Gate.io ก็ผมก็บอกเลยว่ามันก็มีมาตรฐานแล้วมันก็มีราคาเหมือนกันถ้าเกิดจะเข้าไปแล้วก็ ไม่พร้อมเนี่ย อันนี้สวยนะครับแต่ผมยังมั่นใจนะครับว่าในงานดูไบเนี้ยน่าจะมีอะไรมาติดไม้ติดมือด้วยนะครับน่าจะมีการลงทุนในเหรียญนี้เพิ่มเพราะวันนี้นะครับก็ ผมได้ข่าวจากในกลุ่มว่างานดูไบก็น่าจะใกล้ๆแล้วหรือเริ่มแล้วนะครับก็ทรงของ Shinja ก็ดีขึ้นอย่าง ดีขึ้นแต่ไม่ได้มากนะครับมีการขยับตัวบ้างมีเขียวบ้างนะครับแต่ก็ชื่นใจกว่าเหรียญขาวบางตัวอีก เอาละนะครับโดยทั่วไปผมบอกประมาณนี้นะครับว่า confirm ยืนยันนะครับว่าถ้า Shinja จะเข้า Gate.io เมื่อไหร่ เขาต้องมีความพร้อมเรื่องเงินนะครับและไอตัวศูนย์ต่างๆที่มันตัดไปเนี่ย13 12 11 10 หลักเนี่ย บอกเลยคือเงินคุณต้องพร้อมนะครับถ้าเงินคุณไม่พร้อมเข้ากระดานไม่ได้นะครับ บอกประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แจ้งเอาไว้นะครับว่า มันต้องทำตามเงื่อนไขของแต่ละกระดานกระดานก็จะมีความเข้มงวดแต่ละกระดานไม่เหมือนกันด้วย ฉะนั้นท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ Shinobi จะไปรอดหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับว่าไปรอดหรือเปล่าส่วนตัวผมว่าไปรอดแต่ว่า ระยะเวลาเนี่ยนานหน่อย ทำไมต้องว่านานหน่อยนะครับ ส่วนตัวนะครับคือเรื่องของตลาดคริปโตตอนนี้มันยังไม่พร้อม นะลองดูสิครับว่าทีมงานของเขานะครับและคณะกรรมการรวมถึงคนที่เข้ามามีผล ร่วมในการลงทุนของตัวโปรเจกต์เนี่ยอย่างหนึ่งนะครับคือกลุ่มพวกนี้วาฬพวกนี้ต้องเล่นเหรียญใหญ่ นะครับถ้าเหรียญใหญ่เนี่ย ไม่ไปนะครับเหรียญเล็ก อย่าหวังเลยว่าจะมีเงินเข้ามา ในกระดานนะครับพวกนี้เขาก็จะเล่นเหรียญใหญ่ด้วย นะครับงั้นผมบอกได้คำเดียวนะว่า เหรียญใหญ่ต้องโตนะครับและเมื่อเหรียญใหญ่โต ส่วนใหญ่เหรียญมีม จะสูญหายกี่ตัว นะครับ ผมต้องบอกว่า 1 หรือ 2 ตัว ครั้งที่แล้วของชิบะนะครับ เมื่อราคาบิตคอยน์มันพีคสุด สูญหายไปตัวหนึ่งนะครับ แต่อันนั้นอ่ะมันเป็นเคสหรือกรณีของฟองสบู่ ประมาณนั้นนะครับ แต่ตัวอื่นเหรียญมีมตัวอื่นนะครับ อย่างลูฟี่เนี่ย ผมเล่นในเดือน มันเริ่มเข้ากระดาน L Bank อ่ะเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนั้นยัง0 10 ตัวอยู่เลย นะครับ ประมาณตุลาพฤศจิกา0 10 ตัวนะครับ แป๊บแป๊บไป08 ตัวละเข้ากระดาน Gate.io และพอมา09 ตัวโดน ชิงออกจาก ระบบ บางระบบนะครับโดนแบ็คลิสต์เอาไว้นะครับ ก็พูดเป็นประเด็นนั้น ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ Gate.io ต้องไอตัว Shinobi เนี่ยต้องทำการบ้านเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำการบ้านเนี่ยตายนะครับ ตายอย่างเดียวศูนย์ไม่หายตายนะครับ ไอเงินไม่ถึงก็ตายนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ สังเกตดูเลยเงินไม่ถึง บอกว่าจะเผานะครับ 50% เผานู่นเผานี่ transaction น่ะยังไม่ขึ้นเลย แสดงว่าทาง dev นะครับ หรือว่าคนที่ดูแลโปรเจกต์ยังไม่มีเงินนะครับ ยังไม่มีเงินพอที่ จะเผาหรือทำอะไร รวมถึง โปรเจกต์ข้างหน้าคือ Dojo Swap นะครับ Dojo Swap เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเดือนหน้า นะครับ และทำไม โปรเจกต์เนี้ยในตอนแรกเขาต้องวางไว้เดือนหน้า ก็เป็นเพราะว่าเงินมันไม่พร้อมอ่ะนะครับฉะนั้นโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์มันต้องใช้เงิน นะครับ มันต้องใช้เงิน นะครับ แล้วต้องใช้เงินมหาศาลด้วยนะครับ ถ้าเหรียญใหญ่ไม่โต โอกาสโตเนี่ยยากมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยเราจะคาดว่ามันเป็นอย่างนี้ 1,000% ไปกระดานนู้นกระดานนี้นะครับ แต่ เอาแหละเราเห็นแล้วว่า ไอสิ่งที่เขาคาดการเนี่ยเขาคาดการจากตลาดคริปโตเนี่ยมันจะฟื้น นะครับ ในช่วง ที่เขาประมาณเอา น่าจะวาเลนไทน์แล้ววะ หวังว่า Shinobi นะครับ หวังว่าตลาดบิตคอยจะกลับมาบ้าง ปรากฏว่าเจอเรื่องของเฟดเจอเรื่องของ สงคราม รัสเซียนะครับกับยูเครนเนี่ย ก็เป็นกว้าก้างนะครับ ขวางคอที่ดีนั่นเอง เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ และผมก็หวังว่า Shinja นะครับ หรือ Shinobi นะ จะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางและช่องทางนี้สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะใน Line กลุ่มเนี่ย มันจะช่วยท่านในการลงทุน เรามีกลุ่ม Shinobi หรือ Shinja ด้วยนะครับ ทักมาที่เพจละกัน และเรามีเหรียญต้นน้ำตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราชื่อเหรียญ Starnet นะครับ บริษัทชื่อ MyStar รู้สึกจะอย่างนั้นนะครับ อุปทานนะครับ มีหมื่นล้านล้านเหรียญการเผา 3% แล้วก็ราคาใกล้เคียงกับชิบะเลยคือ 04 ตัวแต่ไป 8,000 ดอลลาร์แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ ธุรกิจนะครับที่เขาทำอยู่นะครับ ฉะนั้นเหรียญทุกเหรียญเนี่ยมันต้องมี productivity มีธุรกิจนะครับ ก็คือ e-commerce แล้วก็ตู้กดพวกน้ำอัดลมพวกขนมนะครับ ตามห้างต่างๆ พวกเซ็นทรัลบิ๊กซีโลตัสนะ ตู้สวยๆนะเป็นของบริษัท MyStar นะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Shinobi หรือ Shinja จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัว